สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวช่วงเวลานี้อยู่กับผมนะครับเอกพลนิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเรื่องสุขภาพยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญอยู่นะครับที่เราต้องดูแลกันอยู่ตลอดเวลานะครับในช่วงสถานการณ์ฝนตกแบบนี้นะครับหลายๆพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมก็ใครที่อยู่ในพื้นที่ของน้ำท่วมเองนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยก็ระมัดระวังนะครับเรื่องการสัญจรบนท้องถนนนะครับเรื่องดินถล่มนะครับหรือว่าน้ำป่าไหลหลาก พวกเหล่านี้นะครับก็เป็นภัยธรรมชาตินะครับที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เราก็ต้องมีการระมัดระวังอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความระแวงระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ฟังแล้วก็รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บครับคุณผู้ฟังที่มากับในช่วงหน้าฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดนะครับโรคที่เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจหรือว่าโรคไข้เลือดออกนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับหมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอรวมไปถึงรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าหากทำความสะอาดนะครับในเรื่องของการจัดเก็บสิ่งของภายในบ้านหรือว่าบริเวณรอบบ้านไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเรานะครับกับคนในครอบครัวก็จะสามารถห่างไกลจากไข้เลือดออกได้เช่นเดียวกันนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยละกันนะครับทางด้านของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมภริยาและคณะนะครับได้มีการเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองกองทัพในการนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะนะครับได้เดินทางไปวางพวงมาลาณอนุสรณ์สถานบักเซินและสุสานโฮจิมินห์เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงบุคคลสำคัญนะครับของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจากนั้นนะครับได้มีการเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหมเวียดนามตรวจแถวนะครับทหารกองเกียรติยศและประชุมหารือทวิภาคีกับพลโทอาวุโสเหวียงเติ้นเกืองประธานเสนาธิการทหารกองทัพประชาชนเวียดนามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเวียดนามและนายทหารระดับสูงนะครับของกองทัพประชาชนเวียดนามโดยทั้งสองฝ่ายนะครับมีการหารือนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงโลกและภูมิภาคความร่วมมือระหว่างกองทัพประชาชนเวียดนามกับกองทัพไทยซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับยืนยันที่จะดำรงความร่วมมือกันและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและสองกองทัพจะพัฒนาก้าวหน้าแน่นแฟ้งยิ่งขึ้นไปจากนั้นนะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีการเข้าเยี่ยมคำนับพลเอกฝานวันยางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเวียดนามโดยได้มีการหารือนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งทางด้านของการศึกษาและการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับโดยโอกาสนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะนะครับยังได้เดินทางนะครับไปเยี่ยมชมทหารราบที่หกเก้าสองกองพลทหารราบที่สาม ศูนย์หนึ่ง กองบัญชาการเมืองหลวงฮานอย และฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงการและการจัดภารกิจของหน่วย รวมไปถึงนะครับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับจะมีการนำไปประยุกต์ใช้ในกับกองทัพต่อไปโดยการเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารแล้ว ยังเป็นการแสดงนะครับให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของทั้งสองกองทัพ อันจะเป็นประโยชน์นะครับต่อความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตของทั้งสองฝ่ายต่อไป มาในส่วนของข่าวทางด้านของการบ้านการเมืองบ้างครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของโฆษกรัฐบาลได้มีการเปิดเผยบริษัท Black Rock นะครับตอบรับในการร่วมมือธุรกิจ บี ซี จี ในไทย คาดว่าภายใน ห้า ปีข้างหน้านะครับจะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการรายงานผลปฏิบัติภารกิจนะครับของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่ในช่วงระหว่างนะครับการเข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด โดยพบว่านะครับการหารือนะครับกับในส่วนของกลุ่มบริษัท BlackRock นะครับมีความสำคัญนะครับต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยิ่งนะครับซึ่ง BlackRock นะครับมีศักยภาพสูงมากนะครับที่จะลงทุนในประเทศไทยโดยปัจจุบันนะครับแนวโน้มของธุรกิจทั่วโลกเน้นแนวทางนะครับด้านการยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการใช้พลังงานสะอาดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าการแก้ไขปัญหาสภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงทิศทางในรูปแบบนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทิศทางนะครับของการลงทุนและเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า บี ซี จี Economy นะครับประเทศไทยนะครับได้มีการริเริ่มนะครับดำเนินการมาหลายปีแล้วนะครับโดยปัจจุบันนะครับมูลค่าของธุรกิจในกลุ่มของ บี ซี จี นะครับสูงถึง สามจุดสี่ ล้านล้านบาทและด้วยศักยภาพของประเทศไทยซึ่งคาดว่านะครับจะไม่เกิน ห้า ปีข้างหน้าจะมีมูลค่าสูงถึงนะครับ สี่จุดสี่ ล้านล้านบาทและในส่วนของทิศทางทางด้านของเศรษฐกิจเองนะครับก็จะมีการปรับให้สอดคล้องกับแนวโน้มของโลกเป็นยุทธศาสตร์นะครับที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยจริงๆนะครับทางด้านของทาง BlackRock เองนะครับเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับกับการเงินและการลงทุนเป็นกองทุนขนาดใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกครับคุณผู้ฟังซึ่งรายงานล่าสุดในไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับกองทุนขยายขึ้นนะครับเป็นจำนวน เก้าจุดสี่สาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ ล้านล้านบาทหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อย เท่านะครับของงบประมาณรายจ่ายประจำปีของประเทศไทยทั้งนี้นะครับ BlackRock เองเนี่ยมีนโยบายที่ชัดเจนที่จะส่งเสริมนะครับการลงทุนในด้านที่ก่อให้เกิดความยั่งยืนดังนั้นนะครับบริษัทเนี่ยจะมีการส่งเสริมการลงทุนเกี่ยวกับ บี ซี จี ซึ่งผลจากการหารือในครั้งนี้นะครับก็ออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่า BlackRock นะครับให้ความสนใจที่จะลงทุนในเขตภูมิภาคอาเซียนนะครับเป็นอย่างมากโดยเฉพาะนะครับประเทศไทยและไม่ใช่เพียงแต่สนใจแค่กลุ่มธุรกิจรายใหญ่แต่ยังสนใจนะครับในกลุ่มของธุรกิจ เอส เอ็ม อี อีกด้วยทางด้านของท่านโฆษกเองนะครับได้มีการรายงานอีกนะครับว่าการดำเนินธุรกิจที่ส่งเสริมด้าน บี ซี จี นะครับมีความแตกต่างจากธุรกิจในรูปแบบเดิมมากนะครับคุณฟัง คนทำงานนะครับได้รับการจ้างงานในอัตราเงินเดือนที่สูงขึ้น เนื่องจากนะครับด้านที่เกี่ยวข้องนะครับกับความยั่งยืนจะอาศัยนะครับแรงงานที่มีทักษะส่งผลให้การจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นล้านตำแหน่ง และที่สำคัญนะครับการใช้ทรัพยากรจะน้อยลงเกินครึ่งนะครับซึ่ง BlackRock นะครับแสดงท่าทีที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าในเร็วๆนี้นะครับจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับคุณผู้ฟังที่ประเทศไทยและพี่น้องชาวไทยเนี่ยจะได้เห็นถึงความสำเร็จและความก้าวหน้านะครับของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในการเดินทางไปเยือนต่างประเทศ และก็สามารถเจรจานะครับกับภาคส่วนธุรกิจนะครับกองทุนอันดับหนึ่งของโลก ที่สนับสนุนธุรกิจอย่างยั่งยืนได้นะครับ สำหรับในส่วนของธุรกิจในประเทศไทยนะครับมีบริษัทเน้นนะครับในเรื่องของด้านธุรกิจอย่างยั่งยืนหรือว่า บี ซี จี Model นะครับในปัจจุบันครับกว่า หนึ่งร้อย บริษัท เป็นทิศทางเมกะเทรนด์นะครับที่เงินทุนนะครับจะไหลเวียนนะครับเข้าสู่ระบบ ซึ่งบริษัทนะครับที่ดำเนินธุรกิจรูปแบบนี้นะครับจะได้เริ่มการเพิ่มทุน สามารถขยายงานได้สร้างงานสร้างรายได้และสร้างเศรษฐกิจของประเทศ โดย BlackRock นะครับตอบรับแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าเงินทุนนะครับจะส่งเสริมนะครับในด้านของธุรกิจอย่างยั่งยืนจะคุ้มค่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณผู้ฟังการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับด้วยพลังงานลม ผ่านการใช้กังหันลมนะครับของไทย เป็นพลังงานสะอาดนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับยังไม่มีมากนักนะครับ BlackRock เองนะครับก็พร้อมที่จะให้ทุนสนับสนุนรวมไปถึงนะครับโซลาร์เซลล์และขยะรีไซเคิลอีกด้วย ทางด้านของคำแนะนำสำหรับในภาคส่วนของธุรกิจนักลงทุนของไทยครับคุณผู้ฟัง ท่านโฆษกเองนะครับก็กล่าวนะครับว่าต้องมีการเสริมให้ภาคธุรกิจนะครับที่มาแรงนะครับได้มีกำลังมากยิ่งขึ้น ตลอดจนนะครับตลาดของการที่มีการขยายตัวในทิศทางต่างๆ ทั้งนี้นะครับจะได้มีการลงทุนในลักษณะที่ให้กู้นะครับหรือว่าเป็นในแต่ละโปรเจกต์นะครับซึ่งจะมีรูปแบบที่มีความหลากหลายในการสนับสนุน หรือว่าสามารถใช้คำว่ามีสถาปัตยกรรมนะครับใหม่ๆทางด้านการเงินให้กับ เอส เอ็ม อี อีกด้วยทางด้านของท่านโฆษกกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าบริษัทในไทยกว่า หนึ่งร้อย บริษัทนะครับคุณผู้ฟังที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยมีการลงทุนด้านธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับและภายใน ห้า ปีข้างหน้านะครับจะมีเป้าหมายสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งจะเพิ่มขึ้นนะครับจากการลงทุนในประเทศไทยกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับคิดเป็นนะครับมูลค่าเกินกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับถือว่าเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลนะครับคุณผู้ฟัง ส่วนประเด็นเกี่ยวกับการเข้าพบในส่วนของสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียนนะครับซึ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีนะครับในการขยายการลงทุนในไทยได้มีการพบปะร่วมมือนะครับกับประธานสภาธุรกิจสหรัฐนักธุรกิจสหรัฐที่ล้วนแล้วนะครับเป็นกลุ่มนักลงทุนนะครับที่ย่อมแสวงหาโอกาสหากตลาดนะครับที่มีอนาคตนะครับตลาดที่มีกำลังการซื้อประเทศไทยเองนะครับก็เป็นฐานหนึ่งการลงทุนชั้นดีนะครับที่จะสามารถเจาะตลาดอาเซียนนะครับได้กว่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านคนเชื่อมั่นนะครับว่านักลงทุนเนี่ยต้องสนใจที่จะเข้าร่วมในการลงทุนในประเทศไทยอย่างแน่นอนโดยในช่วงที่ผ่านมานะครับการลงทุนโดยตรงนะครับจากต่างประเทศยังมีความค่อนข้างน้อยนะครับคุณผู้ฟังซึ่งจากนี้ไปนะครับทางรัฐบาลเองก็จะมีการเร่งผลักดันในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะให้มีรายได้เข้าสู่ระบบมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งที่ท่านโฆษกได้มีการพูดถึงแล้วก็ชี้แจงในส่วนของการเดินทางการประชุมนะครับที่ ยู เอ็น จี เอ นะครับ เจ็ดสิบแปด นะครับคุณผู้ฟังในส่วนของการประชุมดังกล่าวนะครับคุณผู้ฟังภารกิจในการเดินทางมาร่วมประชุมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งท่านโฆษกเองเนี่ยก็ได้มีการกล่าวแล้วก็ชี้แจงในส่วนของภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็แบ่งออกเป็นหลักๆสามส่วนนะครับคุณผู้ฟัง อันที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการร่วมประชุมนะครับระดับพหุภาคีภายใต้กรอบสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่เจ็ดสิบแปดซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะได้กล่าวนะครับสุนทรพจน์ในรูปแบบเดียวกันกับผู้นำประเทศอื่นๆโดยจะได้นะครับมีการกล่าวถึงมุมมองเป้าหมายนะครับด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนการประชุมในกรอบของการประชุมอาเซียนนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพและการประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศซึ่งจะเป็นปัญหาและความท้าทายระดับโลกนะครับรวมทั้งนะครับนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยจะได้ร่วมงานเลี้ยงรับรองจัดโดยประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและภริยาซึ่งจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญให้กับประเทศไทยในการกำชับความสัมพันธ์นะครับระหว่างทั้งสองประเทศอีกด้วยในส่วนของอันที่สองนะครับการพบปะหารือนะครับระดับทวิภาคีกับผู้นำและบุคคลสำคัญระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้นายกรัฐมนตรีเวียดนามนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเลขาธิการสหประชาชาติประธานฟีฟ่าซึ่งจะตรงกับนะครับความตั้งใจของท่านรัฐมนตรีนะครับที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้มีโอกาสได้มากยิ่งขึ้นในเวทีโลก ในส่วนอันที่สามนะครับความตั้งใจเพื่อการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะครับและความพยายามของทางด้านของประเทศไทยเองครับที่จะตั้งใจให้เกิดการลงทุนนะครับให้เงินไหลเวียนนะครับเข้าสู่ประเทศผ่านการลงทุนขนาดใหญ่โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะได้พบปะกับบริษัทชั้นนำนะครับหลากหลายบริษัททั้งนี้นะครับหากมีการลงทุนนะครับจากบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้นะครับจะเพิ่มเม็ดเงินมหาศาลนะครับให้กับประเทศไทยเลยทีเดียวรวมทั้งนะครับจะมีภารกิจสำคัญอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมมอบนโยบายแก่ทีมประเทศไทยประจำสหรัฐอเมริกาและการพบปะประชุมนะครับในส่วนของชุมชนคนไทยในสหรัฐอเมริกากิจกรรมทั้งหมดนะครับที่ได้มีการกล่าวไปในระยะเวลาสามวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการปฏิบัติภารกิจที่นี่นะครับ ทั้งนี้นะครับในส่วนของประเด็นเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะของท่านนายกรัฐมนตรีในการเดินทางนะครับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริการนะครับได้มีการแถลงเพื่อเป็นการชี้แจงข้อสงสัยของทางสังคมแล้วนะครับซึ่งทางด้านของท่านโฆษกเองก็ย้ำนะครับว่าการเดินทางร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับได้รับผลตอบแทนนะครับที่คุ้มค่ากับประเทศอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าภาพรวมหลังจากการประชุมแล้วหรือว่าการดีลต่างๆในอนาคตเองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากการที่ได้มีการไปดีลที่ต่างประเทศนะครับในเรื่องของการลงทุนเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆที่จะสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยได้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีแล้วก็เป็นผลบวกต่อประชากรในประเทศแล้วก็สามารถสร้างงานสร้างคนสร้างอาชีพได้เช่นเดียวกันนะครับมาพูดถึงในเรื่องของทางด้านสุขภาพบ้างครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่นครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์น้ำนะครับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังซึ่งระมัดระวังอันตรายนะครับจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับทำให้น้ำเนี่ยล้นตลิ่งได้ทางด้านของนายแพทย์สมานฟูตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่นนะครับแสดงถึงความห่วงใยนะครับต่อความปลอดภัยนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหากับน้ำท่วมจึงขอให้พี่น้องประชาชนนะครับหมั่นสังเกตและก็รับฟังข่าวสารนะครับจากทางราชการและเตรียมตัวนะครับรับภัยนะครับที่มาถึงกับน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเตรียมของใช้นะครับที่จำเป็นในการดำรงชีพอาหารแห้งอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูปและวัสดุอุปกรณ์สำหรับในการใช้ทำอาหารไฟฉายนะครับพร้อมถ่านยารักษาโรคถุงดำนกหวีดนะครับเครื่องมือสื่อสารยาสามัญประจำบ้านนะครับยาประจำตัวสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวชุดปฐมพยาบาลเครื่องใช้สำหรับดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลสบู่ยาสีฟันนะครับอาหารสำหรับในส่วนของทารกและนมผ้าอนามัยนะครับผ้าอ้อมนะครับของใช้ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับทารก ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังเนื่องจากที่สถานการณ์ที่มีน้ำท่วมหรือว่าน้ำป่าไหลหลากนะครับกระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยว ให้คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไม่ควรนะครับออกไปเก็บผักนะครับหรือว่าปลานะครับตามริมคลองหรือว่าริมธารนะครับในขณะที่มีน้ำไหลเชี่ยวกราดนะครับเพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกกระแสน้ำพัดหรือว่าจมน้ำลึกได้นะครับอันที่สองนะครับไม่ควรดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดไม่ใส่เสื้อผ้าหนาหนักอุ้มน้ำแล้วก็ไม่ลงจับปลาในเวลากลางคืนหลีกเลี่ยงนะครับการลงน้ำหลังรับประทานอาหารใหม่ๆเพราะเสี่ยงต่อการจะเป็นตะคริวที่ท้องได้นะครับอันที่สามนะครับไม่ควรปล่อยให้ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อยู่เพียงลำพังเช่นโรคผู้ป่วยลมชักความดันโลหิตเบาหวานโรคหัวใจหลอดเลือดอันที่สี่นะครับผู้ปกครองดูแลเด็กนะครับอย่างใกล้ชิดไม่ปล่อยให้เด็กลงเล่นน้ำนะครับควรนะครับกำหนดให้มีบริเวณที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กสอนให้เด็กนะครับรู้จักอันตรายนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วมและเตรียมอุปกรณ์นะครับลอยน้ำนะครับติดตัวหรือว่าอยู่ในที่ที่สะดวกนะครับต่อการหยิบมาใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ขอให้ระมัดระวังสามกลุ่มโรคสามภัยสุขภาพนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นน้ำท่วมได้อันที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจนั่นก็คือโรคไข้หวัดนะครับหรือโรคไข้หวัดใหญ่โรคปอดบวม กลุ่มติดต่อนะครับทางด้านอาหารและน้ำนะครับนั่นก็คือโรคอาหารเป็นพิษและโรคอุจจาระร่วงกลุ่มโรคนะครับที่มาจากน้ำขังนะครับนั่นก็คือโรคฉี่หนูนะครับโรคตาแดงและโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะครับในส่วนของสามภัยสุขภาพนะครับนั่นก็คือ สัตว์แมลงนะครับที่มีพิษกัดต่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นงูแมงป่องตะขาบนะครับพยาธินะครับที่จะมักพบมากนะครับในช่วงของเวลาน้ำท่วมอย่างเช่นพยาธิเส้นด้ายนะครับและการจมน้ำนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในเด็กได้เช่นเดียวกันสำหรับในส่วนของวิธีการในการป้องกันโรคและภัยสุขภาพนะครับที่มากับน้ำท่วมหรือว่าน้ำป่าไหลหลากนะครับสามารถปฏิบัติตามได้ดังนี้นะครับคุณผู้ฟังหนึ่งนะครับอย่าทิ้งขยะทุกชนิดหรือว่าขับถ่ายนะครับของเสียลงน้ำท่วมขังนะครับให้ทิ้งขยะนะครับหรือว่าสิ่งปฏิกูลลงในถุงพลาสติกแล้วก็มัดปากนะครับปิดให้แน่นและปิดมิดชิด อันที่สองนะครับอย่าปล่อยให้เด็กลงเล่นน้ำนะครับเพียงลำพังเพราะว่าเด็กนะครับอาจจะจมน้ำได้ช่วยเหลือไม่ทันและอาจจะได้รับเชื้อนะครับจากน้ำนะครับที่มีความสกปรกทำให้ป่วยด้วยโรคตาแดงนะครับ อันที่สามนะครับหากน้ำท่วมขังและกระเด็นนะครับเข้าตาหรือว่ามีฝุ่นละอองเข้าตานะครับให้ใช้น้ำสะอาดล้างหน้านะครับและล้างดวงตาให้สะอาดเพื่อป้องกันโรคตาแดงอีกด้วยอันที่สี่นะครับรับประทานอาหารที่ปรุงสุกตลอดเวลาร้อนสะอาดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคอาหารเป็นพิษและอุจจาระร่วงนะครับคุณผู้ฟังและอันที่ห้านะครับหากจำเป็นที่จะต้องลุยน้ำในช่วงเวลานานๆนะครับควรใส่รองเท้าบูททุกครั้งเพื่อเป็นการป้องกันนะครับสิ่งที่อาจจะเกิดนะครับหรือว่าสิ่งที่มากับน้ำท่วมรีบทำความสะอาดร่างกายนะครับด้วยน้ำสะอาดหรือว่าเช็ดให้แห้งโดยทันทีหากมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่เบอร์หนึ่งสี่สองสองนั่นเองนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าการรักษาสุขภาพเนี่ยยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่หลายๆคนควรให้การคำนึงถึงนะครับก็ดูแลสุขภาพทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงรวมไปถึงคนรอบข้างด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับถ้าอยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล นิบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย